ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ แล้วก็ข่าวตำรวจท่องเที่ยวนะคะ วันนี้หมวยมาเที่ยวท่องเที่ยวไกลมาก คือจังหวัดขอนแก่น วัดอะไรคะท่านผู้ใหญ่
วัดเวียงแก้ว
ท่านผู้ใหญ่มีนามว่าอะไร
วัดบ้านเปียง ครับผม
ค่ะ
สำเนาพรหมลีนะครับ
จ้า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง
โอ้
ตำบลหนองกุงใหญ่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้มีงานหยังคะผู้ใหญ่บ้าน
มื้อนี้ฉลองศาลาการประเรียนนะครับ
โอ้สร้างรถเท่าใดนอสลานี่คืองามแท้
เพิ่งจะ ห้วยเบิดหลายบาทอยู่เด้ครับประมาณแต่ช่วงนี้
เนาะ
เบิด ประมาณ เจ็ดแปดล้านนั่นแหละครับ
โอ้
บ่แพง
น่าเจ็ดแปดล้านบอกว่ามันสิบล้านบ่หลังใหญ่ปะนี่ตากล้องคะ
ครับ เอารอบรอบสองอีกเนี่ยครับบัด มาบูรณะรอบสองอีกจังได้ฉลองเลยครับเนี่ย
อ๋อมีบูรณะ อันนี้คือฉลอง
ครับฉลองครับ
อืม และท่านผู้ชมคะ ดูรอบๆนี้นะคะ ชาวบ้านที่นี่คือแบบโห ทำไมร่วมแรงร่วมใจกันมากๆเลย เพราะว่าหมู่บ้านดูแล้วเหมือนไม่ค่อยใหญ่แต่ทำไมคนเยอะจัง
ครับบ้านเฮาเวียงแก้วศรีบางไทรเฮาเป็นบ้านพี่นะครับ
ค่ะ
หักสามัคคีกันนะครับอยู่ในบ้านนะครับเป็นอันนึงอันเดียวกันบ่ได้เอาเงินผู้ใดมาได้นะครับ
ค่ะ เอาเงินไผ่คะสนะ
เอาเงินไทยบ้านนะครับ
เอาเงินไทยบ้าน
แค่น้ำไทยบ้าน บ่ได้เก็บ
ป๊า ด
บ่
อืม
บ่ได้เก็บน้ำผู้ใดเอาความพร้อมพี่น้องนะครับเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้ใดพร้อมออกมาผู้ละพันสองพันห้าพันฮอดหนึ่งหมื่นบาทซอยกันอยู่นี่นะครับ
ป๊า ด ถ้าบันอันนี้เนาะคือหนาหักแท้
เอา แล้วหลังจากนั้นบ่พอเด็ด
เอาวางมา
ก็เลยไปนะครับขอความอนุเคราะห์จากอาจารย์ก้อเนี่ยฤาษีนี่แหละนะครับ
อ๋ออาจารย์ก้อนะคะ อาจารย์ก้อนี่ก็คือญาติผู้ใหญ่หมวยอีกคนนึงนะคะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มของฤาษีโลกนะคะ ที่หมวยถ่ายทำข่าวออกไปบ่อยๆนะคะ ถ้าคนสังเกตจะเห็นอาจารย์ก้อนะคะ แต่อาจารย์ก้อท่านจะไม่ออกตัวยกเว้นแอบถ่าย ใช่ไหมคะท่านผู้ชม นี่เรื่องจริงเรื่องจริง อาจารย์ก็จะไม่ค่อยไอ้นี่ แต่ว่าอยู่ที่ช่องหมวยภาพอาจารย์ก็เต็มเลยนะคะ เข้าไป search ดูได้นะคะ ซึ่งหมวยจะชอบไปถ่ายเวลาเขาทำพิธีกรรมใหญ่ ๆนะคะ ก็คือกลุ่มของฤาษีโลกนะคะ แล้ววันนี้นะคะ อาจารย์ก็นี่เห็นมาเป็นตัวตั้งตัวตีของหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อืมเนี่ย
ครับเดี๋ยวนี้นะครับอาจารย์ก็เป็นเบิดเป็นทุกอย่างหลังจากที่
เป็นทุกอย่าง
หลังจากที่เฮาพ่อพ่อเราไปขอความอนุเคราะห์จากเพิ่นนะครับเงินเฮาขาดอยู่ประมาณ
อืม
เจ็ดหมื่น เราก็เลยขอเพิ่นอีกเพิ่นก็ว่าให้
อืม
เพราะแต่ว่าขาด เจ็ดหมื่น ยังสีกับฟ้าได้อาจารย์
เพิ่นเลยให้มาละ
สองแสนห้า เพิ่นให้อีก สองแสนห้าหมื่น บาท
ป๊าดนี่นะคะหน้าตาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา โอ้ ตบมือหน่อย
หลังจากนั้นนะครับ
อ่ะ
เมื่อสร้างเสร็จนะครับอาจารย์ก็ว่าฉลองเลย
ป๊าด
เพิ่นก็เลยมาอนุเคราะห์ฉลองให้นะครับ
มื้อนี้มีหยังคะ
มีหมอหอศพตั้งสามมือสามคืน
ปฏิโท
วันแรกนะครับ กับพิธีของเพิ่นนี่หลังจากนั้น ก็จะมีหมอลำโขงซีมูล
ค่ะมาเลยค่ะมา
ก็เป็นของเพิ่นคืนที่สองลำวงย้อนยุค
ค่ะ
ก็เป็นของเพิ่น
เรื่องที่สองแล้วไม่ไม่ไม่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
คืนที่สามก็เป็นหมอลำ หมอลำอีสานเฮานี่แหละหมอลำโชคชัยน้อยดาวเหนือคืนที่สามนะครับ
ป๊า ดคือ
อันนี้เป็นของอาจารย์ก็
คือว่าว่าเป็นตะนักข่าวเมื่อเถอะ
<laughs> รวมแล้วเออเออนั่นแหละเบิร์ดสุแนวนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์ก็
อาหารการกินตลอดสามมื้อสามคืนก็เป็นของอาจารย์
ครับ
แถมยังมีของแจกมีข้าวมีไข่มีหยังอีกอาจารย์
ป้าด
นั่นแหละครับหลังจากนั้นเพิ่นก็สิแจกข้าวเฮาอีกเจ็ดร้อย
แจกเขาเท่าใดคะอาจารย์ก่อนเนี่ย
แจกข้าวถุงละนะครับห้ากิโลนี่ครับ
อืม
ประมาณสามร้อยถุง
ป้าดเบิดหมู่บ้านเลยบอกคะ
ครบทุกหลังคาเรือน
เจ็ดร้อย
เขาเจ็ดร้อยถุง
แผงไข่สี่ร้อย
แผงไข่อีกนะครับแจกนะครับนี่ก็เป็นของอาจารย์ก็คือเก่านะครับ ถ้าเพิ่นแจกอยู่นี่
ท่านผู้ชมคะความดีของอาจารย์ก้อเนี่ยคือ
ครับ
ชาวบ้านตรงนี้การันตีเลยนะคะเพราะว่าหมวยไม่เคยได้สัมภาษณ์ส่วนตัวนะคะเพราะอาจารย์ก็ท่านไม่ยอมออกกล้องนะคะ เดี๋ยวจะไปแอบถ่ายเอาอ่าเป็นบุคคลที่ทำบุญแล้วไม่พูด ทำเยอะมากเลยแล้วโอ้วัดนี้ที่เจริญได้ส่วนหนึ่งก็มาจากอาจารย์ก็
ครับผม
โอ้โหเป็นบุคคลที่น่ายกย่องนะคะคนที่ทำบุญเงียบนะคะ
ครับ
รวยเงียบนะแบบนี้
ครับ
ศาลาที่เขายืนอยู่นี่กับแม่นี่ของเพิ่นนี่นี่
ของเพิ่นบอกคะเนี่ย
ครับครับ
โอ้สัมพ่อเย็นเย็นเนาะของอาจารย์ก็ เออ วันนี้นะคะท่านผู้ชมทุกคนก็มาติดตามทางช่องหมวยและข่าวตำรวจท่องเที่ยวนะคะซึ่งวันนี้หมวยก็ได้รับเกียรตินะคะที่อาจารย์ก็เชิญมางานนะคะหมวยก็เลยถือโอกาสถ่ายทำเห็นชาวบ้านชาวบ้านตรงนี้คือน่ารักมาก แล้วก็ทุกคนเลยที่ยืนอยู่ตรงนี้ผู้เฒ่าผู้แก่แม้กระทั่งเด็กน้อยนี่อุ้ยลำอะไรลูกหนูจะลำอะไรคะ ลำถวาย อ่ากี่โมงลูก
หนึ่งทุ่ม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาทำข่าวอีกรอบหนูได้ออกหน้ากล้องหมดเลยทุกคนเนี่ยเป็นข่าวอีกรอบนะคะท่านผู้ชม ก็ อ้าวฝากขอบอ่าขอบคุณอาจารย์ก็ออกสื่อเลยค่ะ
ครับขอขอบคุณอาจารย์ก็นะครับบ้านพุทธบารมีนะครับเป็นอย่างสูง
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณแท่นเวียงแก้วศรีเวียงไส้เฮานะครับทุกครัวเรือนนะครับที่ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์ก็นะครับ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในบ้านเฮานี่สิเป็นเพิ่นเบิดนั่นแหละนะครับ
นี่เป็นเพิ่นเบิด
ครับขอความอนุเคราะห์จากเพิ่นสิได้ส่วนทุกแนวนะครับ
บารมีเพิ่นสูงเนาะ
บารมีแม่งเพิ่นเพิ่นหลายนะครับ
อืม
แล้วก็เพิ่นก็เป็นลูกหลานบ้านเฮา ครับเพื่อนกันเองนะครับบ่ยากนะครับขอขอบคุณแทนพี่น้องบ้านเฮานะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เย้ ตบมือตบมือ วันนี้เรามาท่องเที่ยวไกลถึง อีสานบ้านเฮาเห็นข้างหลังบอกข้างงามงาม อันนี้วัดวัดหยังคะท่านผู้ใหญ่
บ้านเวียงแก้วครับผมบ้านเวียงแก้วบ้านเวียงแก้วครับ
วัดเวียงแก้ว ผู้ใหญ่ชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อสมภารศรีสมชื่นครับ
ค่ะเป็นผู้ใหญ่ที่นี่
ผู้ใหญ่หมู่ที่สิบเอ็ดครับผม
หมู่ที่สิบเอ็ดนะ
ชุมชนบ้านเรามีสองหมู่ครับ
อ๋อมีสองหมู่อืมแล้วท่านมัคคทายกนี่คือดูแลวัดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ค่ะ แล้ว อ่าอยากทราบว่าไอ้ที่ทำอย่างเงี้ยคืออะไรเอ่ย คืออีหยังบันเขาเอิ้นอีหยังคะ
เขาเอิ้นทุ่งเลยครับ ทุ่ง ก็เลยพวงมาไล่บ้านเฮาก็เอิ้นว่า
ทุ่ง
อ่ามาลัยประดับครับ
งิ้วแมงมุม เขาเอิ้นว่าทุ่ง
ครับ
อืมสวยเนาะ
สูงทุ่งครับผม
ครับ
อันนี้ทำไว้ตลอดหรือเฉพาะมีงาน
ครับก็ทำให้สความมีงานกับชาวบ้านช่วยกันทำครับ
อ๋อ แต่ดูศาลากว้างขวางมากเลยนะคะเมื่อกี้นี้เราสัมภาษณ์กันอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ก็อยากขึ้นมาดูบนศาลา เดี๋ยวเราจะ ให้ท่านผู้ใหญ่ พาเดินนะคะ คุณมณิมาดูอันนี้คือเรียกว่า เขาเอาอะไรทำกระดาษ
กระดาษครับ
กระดาษเป็นพวกอะไรนะ กล่องนมเก่านะครับของปกติกล่องนม
เป็น ครับครับ
อืมนี่เป็นภูมิภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ที่เขามาพับ ครับใช่
ครับเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ที่นี่
กล่องนมเดียว
ครับ
อันนี้อันนี้คือทำด้วยกันหมดทั้งหมู่บ้าน
ครับ
อืม
ทุกครัวเรือนด้วยทุกครัวเรือน
ครัวเรือนทุกครัวเรือนด้วย
ครับที่มาที่มาประดับนี้ต้องต้องมาประดับทุกครัวเรือน
กล้องมาค่ะ นี่นะคะอันนี้ด้วย
ครับ
ครับทุกอย่างหมดเลยครับ
ทุกอย่างหมดเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ที่ทึ่งมากๆคือแบบนี่นะคะทางยาว ทางยาวนี่คือล้อมล้อมล้อมไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ
อ่า
เดี๋ยวจะพาเดินชม เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ไอ้นี่จะมีชื่อติดอยู่ด้วยแต่ละคนที่ทำก็จะเขียนติดใช่ไหมคะ
ครับมีชื่อติดอยู่ด้วยเพราะว่าถ้าเสร็จพิธีนี้บางบางบางครอบครัวก็จะเอาไปประดับที่หมู่บ้าน
ค่ะ
ปั๊บเตรียม ไปไปประดับบ้านของตัวเองเพื่อเป็นความสิริมงคลเพราะว่าพระที่มาสวด
ค่ะ
ทั้งสามทั้งสามคืนนี้ทั้งสามวันสามคืนนี้คือพระคณะตำบล
โอ้
เจ้าคณะตำบลทั้ง
เจ้าคณะตำบล
ทั้งเก้าตำบล
เจ้าอำเภอครับ
ในเขตอำเภอกระนวนของเราจะมาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ตรงนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ชาวบ้านของเรานะครับสิ่งนี้ที่
ค่ะ
เรามานำมาประดับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลแก่
สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ตนเองนะครับบางท่านก็จะนำไป เสร็จพิธีนี้บางท่านก็จะนำไป ไปแขวนไว้บ้านตัวเองเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล
โอ้
ครับ
แล้วถ้านักข่าวอยากได้นี่จะได้ไหมนี่
ต้องเสร็จพิธีก่อนครับ
<laughs> ท่านเสร็จพิธีนี้ได้ครับ
ข่าวอยากได้จะได้ไหม
คืออย่างนี้นะครับถ้ามาการจะมีที่มา
<laughs>
หนึ่งคนตอนสองพวง
อืม
พวงหนึ่งจะไว้ที่วัดพวงหนึ่งจะกลับบ้าน
อ่า อ่า
อันนี้อันนี้ต้องฝากอาจารย์ก่อไปแล้วเนี่ย
<laughs> ฝากจานก้อก็ได้
สวยสวยสวย
<laughs>
แล้วก็ผู้ผู้ใหญ่คะเดี๋ยวอ่าชาวบ้านที่นี่เป็นยังไงคะสามัคคีกันดีไหมคะ
ครับชาวบ้านนี่สามัคคีดีครับ
เป็นเป็นหมู่บ้านตัวอย่างเลยนะคะแบบนี้ยังมีหมอลำตีกันไหม
มี ครับผม ไม่นะครับไม่มีนะครับตั้งผมไม่มีนะ
ไม่ตีใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีหมอลำนี่เขาตีกันไหม
ไม่ไม่นะครับไม่มี
ไม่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 ก็มีไม่มีไม่มีไม่
เอางั้นเย็นนี้จะมาดูหมอลำเพราะที่
ครับผม
ครับ
ข่าวไม่กล้าไปดูตีกัน
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
ว้าวหมู่บ้านนี้ต้อง หนูต้องยกนิ้วให้
ไม่มีประวัติเลยไม่มีประวัติเลย
โอ้แสดงว่า
สนุกสนาน
เคารพ
เฉยๆ
ที่นี่ผู้ใหญ่บ้านคุมดีผู้ใหญ่น่านับถือเด็กก็นับถือ
ครับ ครับ
แล้วก็ชาวบ้าน
นะคะ
ครับ
มีวินัยมากครับ
โอ้โหน่าน่าชื่นชมนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มองเห็นอยู่ตอนนี้คืออันนี้ก็ชาวบ้านทำใช่ไหมคะ
ครับ ครับชาวบ้านทำ
ครับใช่
อันนี้ชาวบ้านทำ
นี่เป็นภูมิปัญญาของแม่บ้านคุณแม่บ้าน
ในบ้านพวก
นะครับถือเป็นเป็นพัน
ใบสี
กันบายสีครับ
ครับเป็นพันใบสี นะครับ
เป็นภูมิชาวบ้านของชาวบ้านร่วมมือกันทำ
ครับ ครับร่วมมือกันทำทำเองเลยนะครับโดยเป็นฝีมือของแม่บ้านของเรา
นี่นะคะ ทำไมอีสานบ้านเฮานี่มันต้องเป็นแบบนี้เพราะว่า
ครับ
ครับ
คนอีสานบ้านเฮานี่ฮักกันหลาย
อืม ครับ
สามัคคีกันหลายนี่ล่ะ
ครับครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มื้อนี้มาเห็นศาลาวัดอุ้ยศาลากว้างเนาะ
ครับผม
ศาลากว้างศาลาแบบ กว้างดีคักแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมีมีแนวอ่าการคิดสอนลูกบ้านแบบใดเวลาประชุมหรือเวลาสอน
ก็แนะนำกับทางด้านความสามัคคีก็เป็นใหญ่นะครับ
อืมเนี่ย
ที่หมู่บ้านชุมชนของผมนี่ก็ส่วนมากเขาสิมีใจเป็นจิตอาสา
อืม
ครับจังบ้านเมืองเฮาสะอาดนี่ครับ ต่างคนต่างทำต่างคนต่างรับผิดชอบหน้าที่ไผมัน
คือว่าทุกคนเพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นเองอยู่แล้ว
ครับเฮ็ดของเพิ่นเองอยู่แล้ว
นี่นะคะหมู่บ้านสามัคคีไม่ต้องจ้ำจี้จ้ำไชนะคะ
ครับ
คือบอกเลยและอย่างมาวัดล่ะคะท่านมกทายก
อะไรนะ
ชาวบ้านมาวัดนี่มีมีพฤติกรรมยังไงแบบเรียบง่ายแบบ
แบบเรียบง่ายเป็นประเพณีที่เดิมๆที่
อืม
ที่ที่รักษาวัฒนธรรมของเก่าๆที่เอาเอาไว้นะครับ
โอ้
พยายามรักษาที่วัฒนธรรมของ
ยังยังรักษาวัฒนธรรมเก่าๆแบบโบราณเลยบอก
ครับ ครับครับ
นี่นะคะ
ครับ
ความสามัคคีของ อ่าที่นี่ไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจถึงจะเป็นอ่าอยู่ไกลนะอำเภอกระนวนนี่ไกลนะ
ครับ
อยู่ไกลนะคะแต่หมู่บ้านนี้เข้ามาแล้วอบอุ่น อบอุ่นมากแล้วก็
ฮะ ห่างจากอำเภอเจ็ดกิโลเจ็ดเจ็ดกิโลครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอ่าพิธีปลุกเสก อ่าเครื่องรางของขลังของดี อีกซุ้มหนึ่งตอนกลางคืนนะคะติดตามชมนะคะทางข่าว อ่า ตำรวจท่องเที่ยวนะคะ
เลือดตะแรก เลือดก็ดีตากแดดแข็งโดนเขาข้าม ว่าข้ามเขา ข้ามเขา
อันนี้คืออย่าง
เข้า
เขา
เออเพิ่นสิเฮ็ดไอ้ข้ามบูชาข้ามเขาว่า
โอ้ผู้ซ่าคำเขา
มันมันมันเป็นคนเฮ็ดเนี่ยเห็นบ่ เออเออ นะ เขาซื่อๆเด้เขาปั่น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 แล้วก็แข็งดีๆเด้บ่ ใส่สไลด์เครื่องสไลด์สัตว์
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ